วันนี้พวกเรามาร่วมงานประกวด Innovator 2022 ค่ะ
มันเป็นงานที่เชิงแข่งด้านความ รู้ความสามารถในนวัตกรรมต่างๆครับผม
นวัตกรรมที่นำเสนอคือการคัดฝาด้วย cable tie ครับ สิ่งที่ช่วยบริษัทคือเราสามารถเดินงานต่อเนื่องครับ ไม่ต้องหยุดไลน์
โปรเจกต์แหวนวิเศษครับ วัตถุประสงค์หลักๆของโปรเจกต์นี้ครับ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการ adjust MC ได้มากขึ้น เพื่อลดของเสีย แล้วก็เพิ่ม cap ในการผลิตให้ได้มากขึ้นครับ การที่เราทำอินเวอร์เตอร์หรือ suggestion อะไรต่างๆ ถึงจะเป็นเรื่องเล็ก เรื่องใหญ่ ทุกอย่างสำคัญหมดครับ ขอแค่เราคิดค้นได้ลงมือทำครับ สามารถเปลี่ยนแปลงองค์กรเราได้ครับ
ความสนุกในส่วนนี้ก็คือมีความท้าทายนะครับ มีความรู้อะไรที่ใหม่ๆเข้ามาเพื่อให้เราคิดและก็แก้ไขปรับปรุงปรับให้มันทันโลกทันสมัย
ดีใจมากเลยค่ะ ที่เป็นส่วนหนึ่งในงานนี้แล้วก็ได้รับรางวัล พวกเราก็คือพนักงานหน้าใหม่ สำหรับงานนี้ค่ะ แต่ก็ขอขอบคุณบริษัท Exotic ที่ให้โอกาสนี้ด้วยนะคะ อยากให้ทุกคนกล้าคิดและลองทำความสำเร็จอยู่ไม่ไกลค่ะ
ดีใจครับที่ผลงานเราได้รางวัล และก็ดีใจที่ได้ประสบการณ์ใหม่ๆ
งานทุกอย่างหรือว่างานทุกแผนกค่ะ มีปัญหาหมด ทุกปัญหาที่เราแก้ได้ค่ะ มันจะทำให้เราเติบโตขึ้นค่ะ
อยากช่วยให้พนักงานแบบ ทำงานแล้วมีความสุขไปกับงาน ในเมื่อที่เขาเข้ามาทำงานในส่วนนี้ ถ้าเจอในส่วนดีๆภายในโรงงานเราอาจจะมีการแนะนำเพื่อนข้างนอก หรือว่าพี่ๆน้องๆนะเข้ามาทำเพราะว่าเข้ามาแล้วอะทำงานสะดวกอุ่นใจสบายครับผม